เธอผู้ว่ามาหานะเธอ
ราชันย์ออนทัวร์เดินทางในเช้าวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ครับ มายังโรงเรียนแม่พระประจักษ์เป้าหมายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปและแม่บ้านมหาดไทยสุพรรณบุรีท่านนภศรสุวรรณประทีปกับโรงเรียนแม่พระประจักษ์แห่งนี้ครับสองพี่น้องครั้งที่ 73 ไปเก็บบรรยากาศและเป็นกำลังใจตามความมุ่งมา่ปรารถนาความตั้งใจจริงของท่านผู้ว่าเลือดสุพรรณ ณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป เรากำลังจะเข้าโค้งช่วงหน้าโรงเรียนแล้วครับ ตรงเวลาเช่นเคยครับ 7:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนี้นี่โครงการคนดีศรีสุพรรณแม่นมากครับ คณะของเตอร์ให้การต้อนรับ นี่คือโรงเรียนแม่พระประจักษ์ครับ โดยมีท่านที่ปรึกษานะครับ ท่านเลขานักเรียนให้การต้อนรับ ท่านในอำเภอท่านเซนเตอร์ น่ารักและอบอุ่นมากครับ ปรัชญาของโรงเรียนครับปรัชญาการศึกษาคือชีวิตเอกลักษณ์ภาษาดีมีมารยาทซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ นี่ก็คงเป็นภาพที่เราเห็นเลยนะครับในความน่ารักและความเป็น ผู้ใหญ่ใจดีของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปครับ ท่านมาจาก นะครับ โรงเรียนเอกชนวัดยางนะครับ โรงเรียนวัดยางครับแล้วก็มาอำนวยเวชแล้วก็มาสู่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยครับ สำคัญมากครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ไหว้แม่พระ
เป็นกำลังใจ ให้กับ ครูนักเรียน ว่าทีมงาน เพราะผมคิดว่าการที่บ้านเมืองชุมชน จะมีความสุข ในอนาคตเนี่ย คือปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีปัญหา เราก็ต้องแก้ไขกันไปตามภารกิจของหน่วยงานต่างๆแต่อนาคตเนี่ยผมว่าเราช่วยกันสร้างได้ อนาคตจะดีไม่ดีอย่างไร คนสำคัญที่สุด การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ภาพแวดล้อมภายนอก นั้นมันมีแผนมีงบประมาณ ที่ทำอยู่แล้ว แต่ไม่ได้100%นะเพราะว่างบประมาณมันก็มีข้อจำกัด แต่ถึงอย่างไรถ้าทำได้100%การพัฒนาเนี่ยน้ำไหลไฟสว่างทางดีคนมีงานทำ แต่คนไม่มีวินัยไม่มีคุณธรรม เขาก็จะเบียดเบียนกัน เขาก็จะขัดแย้งกันเอารัดเอาเปรียบกัน
นี่คือเหตุผลที่ท่านว่าผู้ว่ามาหานะเธอ
คนมันก็ไม่มีความสุข กิจกรรมนี้
เทวดาผู้ว่าปีที่หนึ่ง จะเริ่มเกิดเพราะว่าใน แผนของชาติ เจ้าพระยาผู้ว่าจำนวนชาติเกิดของประชากร ตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับมีเรื่องการบันทึกของ มี ได้ จากนั้นเราก็เริ่มตั้งแต่ปี
การป้องกันยาเสพติด เราไม่ได้ปราบปรามนะคะแค่ป้องกัน
เน้นการป้องกันยาเสพติดกับแม่พระประจักษ์
แล้วก็ โรงเรียนเราจะมีแดก็คือ DIR ที่คุณครูทำกับทางตำรวจเราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆกับการ
ประสานงานเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะก็คือเป็นสัมพันธ์ชุมชน ในขณะเดียวกันคุณครูจะสอดแทรกการ ให้เด็กรู้ระวังและป้องกันตัวเอง หลักใหญ่ๆก็คือโดยส่วนตัวที่ก็ได้ใช้โครงการววบ้านวัดและโรงเรียนนะคะก็มีการนิมนต์พระมา
ใช้ความสัมพันธ์บ้านวัดโรงเรียน
อบรมเป็นกิจกรรมเด็กได้รับทั้งความรู้สนุกที่สำคัญ
การอยู่ร่วมกัน
พี่คงครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเนินพระปรางศิษย์เก่าแม่พระประจักษ์
มีความสุข ที่นี่ผมเรียนมา 11 ปีบอกเลยว่า
แล้วก็อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบางลี่วิทยาครับ
เป็น ความผูกพันครับ ก็ถือว่าโรงเรียนนี้ได้
เรียนที่นี่ชื่นชมครับ
หล่อหลอมผมนะครับจนได้เป้าหมายสุดท้ายคือตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ผู้ว่าการจังหวัดพร้อมด้วยท่านอภัสสร กิจกรรมหน้าเสาธงหน้าโรงเรียนแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใจ รวมมือเพื่อชาติเพื่อไทย เป็นประชา ไทยของไทยทุกส่วน ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสมัคร ไทยมิรักกบฏ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี เลือดผุดอยากเป็นชาติพลี เฉลิมประเทศชาติไทยทเวที่ไกลชโย บทบูรพาจารย์ครับ นำเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วมให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมผู้ว่ามหานาเธอครั้งที่ 73 ณ โรงเรียนแม่พระประจักษ์ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้นำชุมชนนะครับมาร่วมต้อนรับผู้ว่าและก็แม่บ้านมหาดไทยสุพรรณบุรี นี่วงเมโลเดียนเด็กๆครับ จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น502คนนะครับ เป้าหมายแห่งการศึกษาและเป้าหมายที่เข้ามาในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนั้นก็คือความสงบผาสุกการพัฒนาตนเองและวันนี้ผู้ว่ามหานาเธอก็คือหัวใจหนึ่งครับที่มาถึงแม่พระประจักษ์สองพี่น้อง การออกกำลังกายยามเช้าเสียงสัญญาณนาฬิกาดังแล้วครับ 7:30 น.ผู้ว่ามหานาเธอ เริ่มแล้วครับแอโรบิกทุกเช้าวันศุกร์แม่พระประจักษ์นำโดยท่านผู้ว่าและท่านนภัสสรครับ ขึ้นชื่อ ท่านไปแต่โรงเรียนก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายครับ ศาสตร์แห่งศาสตร์ศิลปิน อินชวนฟัง มหานาเธอ เต้นตามแบบของผู้นำในข้างหน้าครับ ผู้ว่ามหานาเธอ สีสุธา มหานาเธอ นี่คือท่าแอโรบิก ประสานกับเพลงผู้ว่ามหาเธอขับร้องโดยท่านผู้ว่าร้องเองเลยนะครับ มาเยี่ยมครูมาดูโรงเรียนมาหานักเรียน นะเธอ สวัสดีค่ะลูกหลานสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ
สุพรรณบุรีเมืองวรรณคดีวรรณคดีขึ้นชื่อ
ผู้ว่าให้เกียรติร้องเพลงผู้ว่ามานะเธอด้วยครับ
เรื่องลือพระเมืองรุ่งเรืองเกษตรกรรม
เล่นสดด้วยครับ
สูงมั่งประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง
โอ้โห
มาหานะเธอ ผู้เจอผู้คุยทักทายวันนี้เธอสบายดีไหม ผู้ว่าดีใจ
ร้องสดเลยครับ เล่นสดกับเด็กๆ
ที่ได้มาพบกัน ผู้ว่ามาหานะเธอ ให้เป็นคนดี จิตอาสารู้และสามัคคีเยาวชนคนดี
ลุ้นครับตอนนี้ลุ้นผู้ว่ากับนักเรียนร้องผู้ว่ามาหาแล้วเธอ นะครับ โอ้กำลังใจครับนี่ กำลังใจมอบให้กับผู้ว่าและก็นักดนตรี
ลูกหลานสุพรรณ
โอ้ผู้ว่าต้องการมาเยี่ยมนักเรียนด้วยนะครับ
น้องคนอื่นก็ได้ดอกไม้เหมือนกัน ขอบคุณครับ
โอ้นี่คือความอบอุ่นแล้วก็ที่ความปรารถนาของท่านคือพบเด็กๆด้วยนะครับอยากจะบอกเด็กๆเอาไว้สองไม่เช่นเดิมไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดแล้วก็ไม่ให้พ่อแม่เสียใจครับท่านผู้ว่าเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันต่อไปนะครับนี่คือบรรยากาศเด็กๆแม่พระประจักษ์500 กว่าคนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขวัญใจ นักเรียนขวัญใจประชาชนครับท่านผู้ว่า
ขอบคุณนะครับนะ
ท่านผู้ว่าถามว่าธนภัสสรเป็นอะไรกันเด็กตอบว่าเป็นแฟนครับฮาครับ ท่านผู้ว่ายังคงปลูกฝังและเล่าถึงประวัติศาสตร์ให้เด็กๆได้ฟังถึงการเสียกรุงศรีอยุธยาและก็พระมหากษัตริย์ที่กอบกู้เพื่อจะดึงให้เห็นถึงว่ากว่าจะเป็นชาตินั้นลำบากแค่ไหนและเราจะต้องแสดงความจงรักภักดีหวงแหนแผ่นดินอย่างไรนะครับ นี่ความตั้งใจของท่านผู้ว่าสายเลือดสุพรรณคนนี้ครับ สอบถามครับพิษภัยยาเสพติด
เอาลงไปคนไปรับรางวัล หงุดหงิดง่ายไปรับรางวัล
หงุดหงิดง่าย
อย่าง
นี่ใกล้ชิดจริงๆเลยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด เด็กๆก็ตอบครับแล้วทั่วถึงด้วยครับตั้งแต่เล็กยันชั้นม.3 เลย
ทุบตีกันไปรับรางวัล
ทะเลาะวิวาทครับพิษภัยจากยาเสพติด
ทะเลาะกัน
แม่เสียใจอะไรก็ตอบไปเลย
พ่อแม่เสียใจไปรับรางวัล
<laughs> น่ารักมากครับแม่พระประจักษ์ชูนิ้วก้อยมือขวา นี่ครับนิ้วก้อยมือขวาสัญญาใจกันครับ สัญญาใจไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง วันนี้ผู้ว่าให้สัญญาใจกันครับนิ้วก้อยมือขวา1ไม่พัวพันยาเสพติด2ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังครับ จากแม่พระประจักษ์ครั้งที่73ครับ ราชันย์ ออนทัวร์รายงานจากแม่พระประจักษ์
บ้านนี้ผ่านทางโรงเรียนมาที่ไกล แล้วก็ หาที่ ติด
นี่ครับ
หรือจะแปะหรือจะเอาไว้ในห้องสมุดเพื่อให้เด็กๆ
เป็นการเพิ่มลดบรรเทาความเดือดร้อนในการเดินทางมานะครับ ของนักเรียนครับ ครั้งที่ 73 ครับเสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นพลังใจอย่างยิ่ง ขอได้รับความขอบคุณจากท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปท่านณัฐพัฒน์ สอนสุวรรณประทีปครับ
ทำได้บ้าง
สุดท้ายด้วยความสุข ครั้งที่ 73นี่ครับ ฟังกันสดๆเลยครับว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนในใจเด็กๆและการศึกษาเมืองสุพรรณบุรีความตั้งใจในการขับเคลื่อนเพื่อทำให้เด็กๆของสุพรรณบุรีมีความสุขด้วยความเป็นวินัยจริยธรรมคุณธรรมเดินตามโครงการคนดีศรีสุพรรณของท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคน 21 และการสานต่อของท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีพม.ป.1 ยันม.3 502 คนครับ แม่พระประจักษ์
เหลือสุดท้าย
ร้องได้ทุกคนครับ ยาก
1